สวัสดีครับผม ไวพจน์ ชาแนล มื้อนี้มากรีดยางพี่น้อง ป่าทับหน้า โดยน้าต้อยพี่น้อง เพิ่นมาเล่นนำ ฝีมือเซียนพี่น้อง ไหลจัดๆ
โอ้ รอดฝีมือ
ไหลเด้อพี่น้อง ว่ามันหยด เริ่มหยดแล้ว สองก้อนพี่น้อง ก้อน บ่ได้ใส่เพิ่นเด้อครับ เพิ่นหามากรีด
บอกดอกพี่น้องเอ้ย ฝีมือบ่มี
<laughs> นี่ออกคือเก่า <laughs> ออกคือเก่า มีดเขาเนาะพี่น้อง
ฝีมือบ่คือเพิ่น เจ้าของยางเพิ่น ผมมาหัดกรีดนำเพิ่นเด้อ
เอาเลย ระดับเซียนเนาะพี่น้อง มันหนักอยู่บ่ มันบ่หนักได้ยาง
บ่หนัก
แต่ยังเอาผมยังอันบ่ได้ มันได้ยางอยู่ว่าบ่น้ำหนักมันบ่ได้
เบิ่งเด้อต้นนี้พี่น้องเอ้ย
มีดบ่เคยมือ เนี่ย มีดบ่เคยมือ ไหลพี่น้องไหล ยางบ่หนัก ยางบ่แน่น
โอ้ย
ยางมาน้ำเลี้ยงไหล
เนี่ยกอกะ
เดี๋ยวบ่ได้เอามา
หามาเด้
บ่ได้เอามาเนาะ
ว่ามันยางตกบ่แนวกอมา บ่เข้าเลย โอ้โห
ฮะ
มีดบ่เข้า
บ่เข้าอ่ะ ที่แรกคือว่าเข้าอยู่เถอะ
เอาอยู่ มันเศร้าเข้านะ
<laughs> กรีดสองต้นเศร้าเข้าเลย
รับมีดจังได๋บุ
โอ้ย กรีดยางสองต้นเศร้าเข้าวะนะ แถวใต้ แถวใต้ นี่ตำรวจ แถวใต้ ไปผู้ แถวสุดเลย ครับ
มาพระเอกมาจิ้มหน่อยนะ
พระเอกมาจิ้มยางให้แน่ เดี๋ยวพระเอกเร็ว มาเป็นพระเอกเอ็มวีดู
โอ้ย
อันว่าน่าเสีย
นี่
องศามัน65แต่ก็แข้ง65เนาะ
มันแข้ง
เออ บ่แม่นมี70 80
นี่โลด ตัวใดล่ะ
ผู้ใดก็ได้ บ่จกก็ได้บุญได้อยู่
นี่ก็ไปตกให้แน่ไปอีก
มีดบ่เข้ามือนะเจ้า ถ้ามีดเข้ามือเจ้าก็จัดเลยล่ะ
โอ้ ไปผูกต้นผูก
อ่ะ จกไปอีก
นี่อ่ะ
ไป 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 เออ บ่เป็นนั่นละ กำลังเข้ามือ
มีดบ่เข้ามือ มันบ่ได้ถนัด เจ้าเคยกรีดแต่มีด 75 คือ 70
เออ
มีด 65 นี่
ออกแล้วบ่ เอาแล้วได้ เด้งๆ นี่ เออ ไป ไป เออ ดึงออก โอ้ เอาใส่ดินมัน ที่ข้างใต้เขาตั้ง
เออ เอาตั้งดินไหม
เล็บไม่มี
เล็บบ่มี
เออ
ว้าย
เขาบ่ได้ใส่เล็บดอก
เล็บบ่มีแล้ว
นี่บ้านเลย
อ๋อ ใส่ปูน้อยนี่บ่ดี
เย่ใส่ปูใหญ่แล้วเนาะ ไปบ่จก
เอ๊ะ เข้าไปพุ่นนี่
หามันลอกยางทับหน้า บัดงามบัดขี้ลายเนาะ กล้อง
เอายางใส่ เอาตกไปเลย
เอา จก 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 เอามือจกเลย <laughs> จกอีหลี
โอ้ย ตัวนี้บ่ออกแล้ว มัน
มันตาย หน้าตายต้นน่ะ จะได้ขึ้นหน้าใหม่
บ่ขึ้นหน้าใหม่
โอ้ย มันฮอกกระต่ายเนี่ย บางหนึ่งมันได้อยู่ได้
มันอยู่ทำไม
เถิง เถิง เฮ้ย เจ้าก็เอาสูงละ ได้ยิงใส่อยู่ด้วยนะ
ไหลบ่ซ้ำนี่
ไหล
โอ้ย มีดมื่น โอ้
<laughs> มักสูงเนาะ พี่น้องเบิ่งเอา เพิ่นเปิดให้พี่น้อง ได้ยิงเอาไปปลายตีนตั้งพุ่นแล้วบัดนี้
ได้ปอกขายวันบ่
แม่นครับ
ได้โลจักบาทล่ะ
จัก ผมบ่ได้ถามเขาเจ้า เอาพี่น้อง คลิปกรีดยางป่าทับหน้า ยางเฒ่า น้าต้อยกรีดให้กะประมาณนี้ครับผม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม